เพราะ ที เอช ซี ในโรงงานเราไม่มี สารมึนเมาเราไม่มีเรามีแต่ ซี บี ดี ซึ่งเป็นสารที่ปลอดภัย นะครับกฎหมายไทยและกฎหมายสหรัฐอเมริกายุโรปรวมถึงญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศที่เจริญแล้ว อนุญาตให้ใช้ในอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางและก็อาหารสัตว์ นะ ซี บี ดี นะฮะช่วยลดการกังวล ได้ดีมากๆใครที่มีอาการวิตกกังวล ซี บี ดี จะช่วยลด ทำให้การนอนหลับนี้ดีขึ้น นะฮะแล้วก็สินค้าของเรานะครับสามารถที่จะเจาะกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยได้นะครับเพราะว่า จากข้อมูลนะครับงานวิจัยพบว่าในประเทศไทยเราเนี่ยกรมสุขภาพจิตรายงานว่า ประชากรกว่า เก้า ล้านคน มีปัญหาเรื่องการนอนนอนไม่หลับนะฮะก็ ซี บี ดี มีผล ทำให้การนอนในระดับหลับลึกเนี่ยดีขึ้นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ บางรายงานการวิจัยก็บอกว่า ดีขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางรายงานการวิจัยก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจารย์น็อตเอาตัวเลขหลวมๆเลยเพราะว่าการนอนของแต่ละคนเนี่ยมันมี condition ที่ต่างกันนะครับแต่ว่าทิศทางแนวโน้มก็คือเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ช่วยให้นอนหลับได้ นะครับ ซี บี ดี ถูกใช้เป็นยา เป็นอย่างดีนะครับช่วยทำให้การหลับลึก นะจำนวนชั่วโมงการหลับลึกนี่ดีมากเมื่อเราไม่มีความกังวลเราก็หลับได้ง่ายขึ้น ต้านอาการชักอาการเกร็งต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามินอีถึงสิบเท่า นะครับอ่าแล้วก็ Fish Oil เองก็จะมีโอเมก้าค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะโอเมก้าสามนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ ดี เอช เอ ซึ่งบำรุงสมองแล้วก็ระบบประสาท ลดการอักเสบเสริมแรง ซี บี ดี เข้าไปอีก นะลดไขมันและน้ำตาลในเลือดแล้วก็ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดนี่คือหน้าที่ของ Fish Oil เป็นน้ำมันปลาน้ำจืดที่อุดมไปด้วยกลุ่มโอเมก้าสามและ อี พี เอ นะครับแล้วก็ ดี เอช เอ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ นะครับเพราะฉะนั้นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมบำรุงสมองก็แนะนำเลยนะครับ ดร.ออส Soft Gel ซี บี ดี Plus Fish Oil บำรุงสายตาส่งเสริมสุขภาพจิตเสริมภูมิคุ้มกัน นะครับคนที่ทาน Fish Oil ไม่ได้เช่นคนที่เป็นโรคเลือด เลือดจาง เกล็ดเลือดต่ำอะไรพวกนี้นะครับก็อาจารย์น็อตก็แนะนำว่าให้เลี่ยงให้เลี่ยงไม่ถูกกับโอเมก้าสามก็เลี่ยงมาทานตัวนี้ครับ softgel ทานง่ายเช่นกัน นะครับ ซี บี ดี ห้า มิลลิกรัม plus เซซามินจากน้ำมันงาดำครับ ตัวนี้นะฮะ ดร.วยา นะฮะ เป็น softgel นะครับ ซี บี ดี ห้า มิลลิกรัม plus เซซามินจากน้ำมันงาลดอาการปวดข้อปวดเข่าเหน็บชาต้านการอักเสบหลับสบายเลยดร.วยา บรรจุ หกสิบ softgel ทานตอนเช้า สอง แคปซูล และตอนเย็นอีก สอง แคปซูลนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีตัวที่เป็น base oil ของ เอ็ม ซี ที ครับ Medium Chain Triglyceride ด้วยนะมาช่วยในเรื่องการเผาผลาญนะลดความอ้วน ลดน้ำหนักนะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะลดไขมันน้ำตาลในเลือดต้านเชื้อราได้ดีนะครับช่วยเรื่องการดูดซึมแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยในระบบประสาทส่วนน้ำมันงาดำ ก็จะมีสารที่ชื่อว่าเซซามิน นะครับเซซามินเนี่ยเป็นสารสำคัญที่เจอเฉพาะในน้ำมันงาดำเท่านั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริม ซี บี ดี แคปซูลละ ห้า มิลลิกรัม ก็จะมีตัว sesamin oil เนี่ยเติมไปด้วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากต้านการอักเสบได้ดีนะลดไขมันในเลือดแล้วก็บำรุงหัวใจนะครับบำรุงสมองระบบประสาทบำรุงกระดูกบำรุงตับช่วยล้างพิษในร่างกายแล้วก็ลดอาการเครียดทำให้นอนหลับดีพูดง่ายๆก็คือเสริมแรงกัน ดรวยาก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า hero brand อยู่ตอนนี้นะครับช่วยในการนอนหลับใครที่มีอาการชักเกร็งมือสั่นนะสมาธิสั้นตัวนี้ก็ช่วยได้ นะครับแล้วก็ บำรุงผิวพรรณด้วยนะครับเสริมภูมินะฮะทำให้ร่างกายสามารถที่จะ ต่อต้าน โรคร้ายได้นะครับหรือ ลดไขมันน้ำตาลในเลือดควบคุมเรื่องไขมันได้ น้ำตาลได้นะครับตัวนี้ก็เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์จะน็อตเชียร์ นะดรวยานะครับเพราะว่ามันทานง่าย แต่ถ้าใครชอบแบบแนวโหดๆก็ DrOzz ได้นะครับอันนั้นก็ original pure ๆเลย นะฮะแบบแบบว่ามา ซี บี ดี กลิ่นมายังไง ซี บี ดี อย่างนั้นเลยแต่ตัวนี้เราใส่เปปเปอร์มินต์นะครับเพื่อให้มันกลมกล่อมแล้วก็ทานได้ง่ายขึ้นซึ่งก็ขายดีนะครับตัวนี้ก็ง่ายนะครับดรวยา ซี บี ดี ดอปสุขภาพกรัม มี ซี บี ดี อยู่หยดละห้ามิลลิกรัม เช้าห้าหยดก็คือได้ ซี บี ดี ไปยี่สิบห้ามิลลิกรัมเย็นห้าหยดก็คือได้ ซี บี ดี ไปอีกยี่สิบห้ามิลลิกรัม วันหนึ่งเรารับห้าสิบมิลลิกรัมถือว่าน้อยนะครับปกติเนี่ยฝรั่งก็ทานกันวันละร้อยมิลลิกรัม อาจารย์ออสทานเนี่ยเช้าสิบหยดก็คือหนึ่งหลอดนะครับเนี่ยปื๊ดมาจากแล้วก็ดูดเลยแล้วก็เย็นสิบหยดก็คือหนึ่งหลอดปื๊ดเหมือนกัน นะครับได้รับวันละหนึ่งร้อยมิลลิกรัม สุขภาพดีแข็งแรง แนะนำบอกต่อได้นะครับ ซี บี ดี มีศักยภาพในการเป็นสารป้องกันและรักษาอาการติดเชื้อโคโรนาไวรัสหรือโควิดในระยะเริ่มต้น อ้างอิงวารสาร Science Advance นะครับตีพิมพ์เมื่อวันที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง Volume แปด Issue แปด นะครับอันนี้เป็นวารสารวิชาการระดับโลก